ปาติโมกขุเทศห้า ครั้งนั้นภิกษุทั้งหลายได้มีความปริวิตกว่า ปาติโมกขุเทศมีเท่าไรหนอ ตรัสว่า 280 ดูกรภิกษุทั้งหลาย ปาติโมกขุเทศนี้มีห้าคือ ภิกษุสวดนิทานจบแล้วพึงสวดอุเทศที่เหลือด้วยสุตตบท นี้เป็นปาติโมกขุเทศที่หนึ่ง สวดนิทานสวดปาราชิกสี่จบแล้วพึงสวดอุเทศที่เหลือด้วยสุตตบท นี้เป็นปาติโมกขุเทศที่สอง สวดนิทานสวดปาราชิกสี่สวดสังฆาทิเศษ13จบแล้ว พึงสวดอุเทศที่เหลือด้วยสุตตบท นี้เป็นปาติโมกขุเทศที่สาม สวดนิทานสวดปาราชิกสี่สวดสังฆาทิเศษ13สวดอนิตยะสองจบแล้วพึงสวดอุเทศที่เหลือด้วยสุตตบท นี้เป็นปาติโมกขุเทศที่สี่ สวดโดยพิสดารหมดเป็นปาติโมกขุเทศที่ห้า ดูกรภิกษุทั้งหลาย ปาติโมกขุเทศห้านี้แล ทรงห้ามสวดปาติโมกข์ย่อ สมัยต่อมาภิกษุทั้งหลายทราบว่าพระผู้มีพระภาคทรงอนุญาตการสวดปาติโมกข์ย่อดังนี้จึงสวดปาติโมกข์ย่อทุกครั้ง ตรัสว่า 281 ดูกรภิกษุทั้งหลาย ภิกษุไม่พึงสวดปาติโมกข์ย่อ รูปใดสวดต้องอาบัติทุกกฎ ทรงอนุญาตให้สวดปาติโมกข์ย่อเมื่อมีอันตราย 282 ดูกรภิกษุทั้งหลาย เมื่อมีอันตรายเราอนุญาตให้สวดปาติโมกข์ย่อ อันตราย10ประการ 283 ดูกรภิกษุทั้งหลาย เมื่อไม่มีอันตราย ภิกษุไม่พึงสวดปาติโมกข์ย่อ รูปใดสวดต้องอาบัติทุกกฎ 284 เมื่อมีอันตราย เราอนุญาตให้สวดปาติโมกข์ย่อ อันตรายในเรื่องเหล่านั้นคือ 1. พระราชาเสด็จมา ราชันตรายโย 2. โจรมาปล้น โจรันตรายโย 3. ไฟไหม้ อัคยันตรายโย 4. น้ำหลากมา อุทกันตรายโย 5. คนมามาก มนุษย์สันตรายโย 6. ผีเข้าภิกษุ อมนุษย์สันตรายโย 7. สัตว์ร้ายเข้ามา วาลันตรายโย 8. งูร้ายเลื้อยเข้ามา สิริงสปันตรายโย 9. ภิกษุอาพาธหนักจะถึงเสียชีวิต ชีวิตันตรายโย 10. มีอันตรายแก่พรหมจรรย์ พรหมจริยันตรายโย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตให้สวดปาติโมกข์ย่อในเพราะอันตรายเห็นปานนี้ เมื่อไม่มีอันตรายให้สวดโดยพิสดาร จะแสดงธรรมท่ามกลางสงฆ์ต้องได้รับอาราธนาก่อน 285 ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุไม่ได้รับอาราธนาไม่พึงแสดงธรรมในท่ามกลางสงฆ์ รูปใดแสดงต้องอาบัติทุกกฎ 286 ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตให้ภิกษุผู้เถระแสดงธรรมเอง หรือให้อาราธนาผู้อื่นแสดง ถามวินัยท่ามกลางสงฆ์ต้องได้รับสมมติก่อน 287 ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุยังไม่ได้รับสมมติ ไม่พึงถามวินัยในท่ามกลางสงฆ์ รูปใดถามต้องอาบัติทุกกฎ 288 ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตให้ภิกษุผู้ได้รับสมมติแล้ว ถามวินัยในท่ามกลางสงฆ์ได้ วิธีสมมติเป็นผู้ถาม 289 ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็แลภิกษุพึงสมมติอย่างนี้ ตนเองสมมติตนก็ได้ ภิกษุอื่นสมมติภิกษุอื่นก็ได้ อย่างไรเล่าชื่อว่าตนเองสมมติตน ภิกษุผู้ฉลาด ผู้สามารถ พึงประกาศให้สงฆ์ทราบด้วยยติกรรมวาจาว่าดังนี้ กรรมวาจาสมมติตน พระสงฆ์เจ้าข้า ขอจงฟังข้าพเจ้า ถ้าความพร้อมพรั่งของสงฆ์ถึงที่แล้ว ข้าพเจ้าขอถามพระวินัยต่อผู้มีชื่อนี้ อย่างนี้ชื่อว่าตนเองสมมติตน อย่างไรเล่าชื่อว่าภิกษุอื่นสมมติภิกษุอื่น ภิกษุผู้ฉลาด ผู้สามารถ พึงประกาศให้สงฆ์ทราบด้วยยติกรรมวาจาว่าดังนี้ กรรมวาจาสมมติผู้อื่น พระสงฆ์เจ้าข้า ขอจงฟังข้าพเจ้า ถ้าความพร้อมพรั่งของสงฆ์ถึงที่แล้ว ขอผู้มีชื่อนี้ถามพระวินัยต่อผู้มีชื่อนี้ อย่างนี้ชื่อว่า ภิกษุอื่น สมมติภิกษุอื่น ถามวินัยต้องตรวจดูบริษัทก่อน สมัยต่อมา ภิกษุทั้งหลายผู้มีศีลเป็นที่รักได้รับสมมติแล้วถามพระวินัยในท่ามกลางสงฆ์ พระฉัพพัคคีได้อาฆาตเคืองแค้นคุกคามจะฆ่าเสียตรัสว่า 290 ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตให้ภิกษุแม้ที่ได้รับสมมติแล้วตรวจดูบริษัท พิจารณาดูบุคคล แล้วจึงถามวินัยท่ามกลางสงฆ์ สมัยต่อมาพระฉัพพัคคียังไม่ได้รับสมมติ วิสัชนาพระวินัยในท่ามกลางสงฆ์ตรัสว่า 291 ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้ยังไม่ได้รับสมมติ ไม่พึงวิสัชนาวินัยในท่ามกลางสงฆ์ รูปใดวิสัชนาต้องอาบัติทุกกฎ 292 ดูกรภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตให้ภิกษุที่ได้รับสมมติแล้ววิสัชนาวินัยท่ามกลางสงฆ์ วิธีสมมติเป็นผู้วิสัชนา 293 ดูกรภิกษุทั้งหลาย ก็แลภิกษุพึงสมมติอย่างนี้ ตนเองสมมติตนก็ได้ ภิกษุอื่นสมมติภิกษุอื่นก็ได้ อย่างไรเล่าชื่อว่าตนเองสมมติตน ภิกษุผู้ฉลาดผู้สามารถพึงประกาศให้สงฆ์ทราบด้วยยติกรรมวาจาว่าดังนี้ กรรมวาจาสมมติตน พระสงฆ์เจ้าข้าขอจงฟังข้าพเจ้า ถ้าความพร้อมพรั่งของสงฆ์ถึงที่แล้ว ข้าพเจ้าอันมีชื่อนี้ถามถึงพระวินัยแล้วขอวิสัชนา อย่างนี้ชื่อว่าตนเองสมมติตน อย่างไรเล่าชื่อว่าภิกษุอื่นสมมติภิกษุอื่น ภิกษุผู้ฉลาดผู้สามารถพึงประกาศให้สงฆ์ทราบด้วยยติกรรมวาจาว่าดังนี้ กรรมวาจาสมมติผู้อื่น พระสงฆ์เจ้าข้าขอจงฟังข้าพเจ้า ถ้าความพร้อมพรั่งของสงฆ์ถึงที่แล้ว ผู้มีชื่อนี้อันผู้มีชื่อนี้ถามถึงพระวินัยแล้วขอวิสัชนา อย่างนี้ชื่อว่าภิกษุอื่นสมมติภิกษุอื่น วิสัชนาวินัยต้องตรวจดูบริษัทก่อน สมัยต่อมาภิกษุทั้งหลายผู้มีศีลเป็นที่รักได้รับสมมุติแล้ววิสัชนาพระวินัยในท่ามกลางสงฆ์ พระฉัพพัคคีได้อาฆาตเคืองแค้นคุกคามจะฆ่าเสียตรัสว่า 294 ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราอนุญาตให้ภิกษุแม้ที่ได้รับสมมติแล้วตรวจดูบริษัทพิจารณาดูบุคคลก่อนจึงวิสัชนาวินัยในท่ามกลางสงฆ์ โจทก์ต้องขอโอกาสต่อจำเลย ก็โดยสมัยนั้นแล พระฉัพพัคคีโจทก์ภิกษุผู้ไม่ได้ทำโอกาสด้วยอาบัติตรัสว่า 295 ดูกรภิกษุทั้งหลาย ภิกษุไม่พึงโจทก์ภิกษุผู้ไม่ได้ทำโอกาสด้วยอาบัติ รูปใดโจทก์ต้องอาบัติทุกกฎ 296 ดูกรภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตให้โจทก์ขอให้จำเลยทำโอกาสด้วยคำว่า ขอท่านจงทำโอกาส ผมใคร่จะกล่าวกับท่านดังนี้แล้วจึงโจทก์ด้วยอาบัติ ก่อนโจทก์ต้องพิจารณาดูบุคคล สมัยต่อมา ภิกษุทั้งหลายผู้มีศีลเป็นที่รัก ขอให้พระฉัพพัคคีทำโอกาสแล้วโจทก์ด้วยอาบัติ พระฉัพพัคคีได้อาฆาตเคืองแค้นคุกคามจะฆ่าเสียตรัสว่า 297 ดูกรภิกษุทั้งหลายเราอนุญาตให้โจทก์แม้เมื่อจำเลยทำโอกาสแล้วพิจารณาดูบุคคลก่อน จึงโจทก์ด้วยอาบัติ ก่อนขอโอกาสต้องพิจารณาดูบุคคล สมัยต่อมาพระฉัพพัคคีคิดว่า ภิกษุทั้งหลายผู้มีศีลเป็นที่รัก ขอให้พวกเราทำโอกาสก่อนดังนี้ จึงรีบขอให้ภิกษุทั้งหลายที่บริสุทธิ์ไม่มีอาบัติทำโอกาสในอธิกรณ์ที่ไม่เป็นเรื่องไม่มีเหตุ ตรัสว่า 298 ดูกรภิกษุทั้งหลาย ภิกษุไม่พึงขอให้ภิกษุทั้งหลายผู้บริสุทธิ์ไม่มีอาบัติ ทำโอกาสในอธิกรณ์ที่ไม่เป็นเรื่องไม่มีเหตุ รูปใดขอให้ทำต้องอาบัติทุกกฎ 299 ดูกรภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตให้พิจารณาดูบุคคลก่อนจึงขอให้ทำโอกาส ทรงห้ามทำกรรมไม่เป็นธรรม ก็โดยสมัยนั้นแล พระฉัพพัคคีทำกรรมไม่เป็นธรรมในท่ามกลางสงฆ์ตรัสว่า 300 ดูกรภิกษุทั้งหลาย ภิกษุไม่พึงทำกรรมไม่เป็นธรรมในท่ามกลางสงฆ์ รูปใดทำต้องอาบัติทุกกฎ พระฉัพพัคคียังขืนทำกรรมไม่เป็นธรรมอยู่ตามเดิม ตรัสว่า 301 ดูกรภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตให้คัดค้านในเมื่อภิกษุทำกรรมไม่เป็นธรรม สมัยต่อมา ภิกษุทั้งหลายผู้มีศีลเป็นที่รัก พากันคัดค้านในเมื่อพระฉัพพัคคีทำกรรมไม่เป็นธรรม พระฉัพพัคคีได้อาฆาตเคืองแค้นคุกคามจะฆ่าเสีย ตรัสว่า 302 ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตให้ทำความเห็นแย้งได้ ภิกษุทั้งหลายทำความเห็นแย้งในสำนักพระฉัพพัคคีเหล่านั้นนั่นแหละ พระฉัพพัคคีได้อาฆาตเคืองแค้นคุกคามจะฆ่าเสีย ตรัสว่า 303 ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตให้ภิกษุ 4-5 รูปคัดค้าน ให้ภิกษุ 2-3 รูปทำความเห็นแย้ง ให้ภิกษุรูปเดียวนึกในใจว่ากรรมนั้นไม่ควรแก่เรา